ไทยโดยเพจอลิสมันง,งะสบายสบายอย่าลืมเข้าไปสนับสน,นุนเพจผูแ้แปลกันเยอะๆนะคะเออเอ้ยปวดหัวมากนี่ฉันถูกคนจับใส่กระสอบแล้ว เอ๊ะมีคนอยู่นี่นะเอ๊ะนนายอย่าเข้ามานะเอ๊ะเจ้ากลับมาแล้วล่ะเออนายเป็นใครแล้วที่นี่มันคือที่ไหนกันป่วยจิตเวทขั้นไหนถึงได้ใส่ชุดแบบนี้นะ ประเมินรู้สึกถึงแรงกดดันนายเป็นคนลักพาตัวฉันมาที่นี่เหละนายทำเพื่อเงินหรือเปล่าฉันให้นายได้นะฉันมีเงินมีบ้านและสร้อยคอเพชรสีชมพูที่ประมูลในงานกวัวเหิงเมื่อเดือนที่แล้วก็อยู่ที่ฉันด้วยแหละจริงสิฉันมีของเก่าอยู่ที่บ้านด้วยนายอย่าทำร้ายฉันเลยนะ ฉันสามารถให้นายได้ทุกอย่างเลยฉันมีเพื่อนเยอะแยะหากพวกเขารู้ว่าฉันหายไปเขาจะต้องตามหาฉันแน่นอนพวกเขาต้องเป็นห่วงฉันมากๆเแน่คุณหนูฟูคุณเป็นลูกสาวตะระกูลเศรษฐีดึงเน้นบทบาทของเจ้าหญิงจึงต้องเป็นของคุณอย่างแน่นอนไม่ดีมั้งคะแบบนี้ก็เท่ากับว่าแย่งบทบาทจากพี่จิ๋วยินมาเนี่ยสิคะ ผู้กำกับเป็นเพื่อนสนิทของเธอนะคะไม่ต้องกังวลหรอกเนะผู้กำกับฟางมาหาฉันเป็นการส่วนตัวเพื่อมอบบทบาทนี้ให้กับคุณพี่หลัวพี่ดูแลพี่จิ๋วยินมาตั้งหลายปีแล้วพี่ไม่มีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นบ้างเลยเหรอเฮอดูแลเธอมันคืองานจะไปมีความรู้สึกอย่างอื่นอย่างไรกันเล่าช่างเหะ ในต้องการอะไรก็ว่ามาคืนยังไม่รีบไปคงไม่ทันแล้วอย่าเข้ามานะห้ามแต่ต้องฉันเช่นนี้ไม่ถือว่าสัมผัสเจ้าแล้วใช่ไหมเอ๊ะเอ๊ะ นี่มันอะไรกันออกไปนะถ้าฉันกลับไปได้ฉันจะแจ้งความทันทีและฉันจะทำให้นายล้มละลายฉันจะฟ้องนายให้ตายนายมันคนเลวอยู่ให้ห่างจากฉันสิเว้ยอเอเ๊ะอ กลงที่นี่มันที่ไหนกันแน่ตอนนี้ฉันยังอยู่ในโลกนี้หรือเปล่านี่นี่มันไม่เป็นไปตามหลักวิทยาศาสตร์เลยนะหากต้องการแสดงเวทมนต์ก็ต้องท่องคาถาและบกไม้กายสิทธิ์ด้วยสิตกลงที่นี่มันที่ไหน สถานที่แห่งนี้คือโลกแห่งยุคก,ก่อนประวัติศาสตร์เมื่อสวรรค์และโลกถูกแยกออกจากกันครั้งแรกข้ากำเนิดที่นี่ข้าคือหงจุนหงจุนนักบุญที่อยู่ในเทพทิยายในตำนานอย่างนั้นเหรออวาตารแห่งสวรรค์เขาควรจะเป็นชายแก่หนวดขาวถือหนังสือลับในมือทุบหัวชั้นสามครั้ง แล้วสั่งสอนฉันไม่ใช่หรอฉันต้องมีมารยาทกับเขาหน่อยแล้วเออที่แดก็ท่านนักบุญสัตว์ร้ายเหล่านั้นเมื่อครูน่นี้ขอบคุณท่านนักบุญที่ช่วยชีวิตข้าไว้ไม่จําเป็นต้องขอบคุณที่ข้าช่วยเจ้าข้ามีเหตุผลอยู่แล้วเมื่อครู่เจ้าถามข้าว่าต้องการอะไรใช่หรือไม่ข้าต้องการให้เจ้าอยู่ที่นี่เพียงแค่เจ้าอยู่กับข้า ข้าจะปกป้องเจ้าให้ปลอดภัยอืยอยอยู่กับน้ายอย่างนั้นละนี่มันพลัดเรื่องจากเรื่องท่านเซียนจำประเด็ดการตกลุมรักข้าล่ะนี่มันอะไรกันเนี่ยซ้ำซากกันไปแล้วลำดับถัดไปควรมีพระรองเข้ามาแย่งชิงฉันใช่ไหมล่ะเดี๋ยวนะแต่ถ้าเขาจริงจังขึ้นมาล่ะสถานที่แห่งนี้ไม่ใช่โลกและเต็มไปด้วยอันตราย นื่องจากฉันไม่รู้ว่าฉันมาที่นี่ทําไมและไม่รู้ว่ากลับไปได้ยังไงเหมือนกันการอยู่กับนักบุญถือว่าเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดแล้วว้าวจ้ากระต่ายน้อยน่ารักมากท่านักบุญเชื้อเชิญข้าก็ไม่กล้าปฏิเสธข้ารู้อยู่แล้วไม่มีผู้หญิงคนไหนจะหนีความน่ารักของข้าไปได้ ถ้าจะให้ข้าอยู่ต่อก็มีบางเรื่องที่ต้องให้นักบุญรับปากสักก่อนอทิเช่นข้าไม่ทานมังสวิรัตต้องทานเนื้อข้าจะไม่ปฏิบัติตามกฎและข้อบังคับใดๆและข้าจะไม่นับถือท่านในฐานะอาจารย์ได้สิแต่จะกินมันไม่ได้นะเพราะเป็นสัตว์ป่าจะเป็นมนทิน มีอีกเรื่องที่ลืมบอกเจ้าอยู่ที่นี่แล้วเจ้าต้องยั่วยวนข้าเอะอะไรนะยั่วอะไรยั่วทำไมแล้วยั่วยังไงใช่ยั่วแบบที่ฉันคิดไหมคนหน้าตาซื่อใจคดกล้าลบด่างกายผู้หญิงลามก อะไรนะท่านกำลังพูดถึงอันตรายอะไรน่ะเมื่อครู่นี้ข้ามีอาการประสาทหลอนทางการได้ยินหรือเปล่าข้าบอกว่าย่วยวนข้าเจ้าคือศูนย์รวมของพลังแห่งราคะตัณหาพยายามย่วยวนข้าให้ดีที่สุดอะไรกันเนี้ยใครชอบราคะกันแล้วแม้แต่ละครจากจูบฉันยังไม่เคยแสดงออกมาก่อนเลย ไม่จริงฉันตั้งเพลอหลับไปในห้องน้ำและเกิดความฝันขึ้นมาแน่นๆหากเจ้าไม่เชื่อก็กลับไปดูอีกทีทุกชีวิตในสถานที่แห่งนี้ถูกตัดขาดก็เนื่องด้วยพลังแห่งตันหารักที่เจ้ามี สัตว์โลกทั้งหลายก็โลภเช่นกันหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสูญเสียการควบคุมสิ่งมีชีวิตทั้งหมดจะบ้าคลั่งและตายไปเอ๊ะเออลูกสาวคุณร้องไห้อยู่คุณไม่สนใจเลยนะก็ใครให้คนที่ผมรักเป็นคุณกันละ่ะในใจของผมสนใจได้แค่คุณคนเดียวเท่านั้นคนบ้ารู้จักพูดเพื่อเอาใจฉันเก่งนักนะ อายินไม่ขอโทษไม่ไม่ควรทิ้งลูกไปแต่แม่เหนื่อยเหลือเกินแม่รักพ่อของลูกมากเกินจะบรรยายแต่ทำไมเขาไม่ยอมรักแม่บ้างความรักหรือไม่รักอะไรมันไม่มีหรอกทุกอย่างล้วนขับเคลื่อนด้วยราคาตัณหาทั้งนั้นแม่ว่าข้าจะไม่รู้ว่าตัณหารักคืออะไร แต่ข้าก็จะอยู่กับท่านก่อนก็ได้ยั่วยวนข้าตอบตกลงดังที่ท่านต้องการให้ข้าทำดีแค่โยนมันลงพื้นก็กลายเป็นบ้านหลังหนึ่งแล้วจริงๆนี่มันเคล็ดลับระดับเทพเซียนหรือเปล่าแม้ว่าฉันจะมาที่นี่โดยบังเอิญแต่ฉันยังคงมีที่อยู่อาศัยตามปกติ เป็นเรื่องที่ดีที่ไม่ต้องใช้ชีวิตในยุคดึกดำบรรด้วยการกินเส้นผมและดื่มเลือดเหมือนชีวิตเดิมแต่การอาศัยอยู่กับชายแปลกหน้าต้องยอมรับความคุ้มครองจากเขาและอุทิศตัวแบบนี้ช่างเถอะลกยุคก,ก่อนประวัติศาสตร์นั้นอันตรายมากและอาจถึงแก่ความตายได้ทุกเมื่อฉันไม่มีทางเลือกเลยฉันสามารถอยู่รอดได้โดยการติดตามเขาฉันก็แค่คิดว่า มันคือวิธีการเอาตัวเข้าแลกก็แล้วกันอีกฝ่ายเป็นถึงนักบุญยุคก่อนประวัติศาสตร์คือร่างจตุติของวิถีแห่งสวรรค์และฉันจะไม่ขาดทุนใดๆเลย ท่านอาจารย์ท่านเคยเห็นปีศาจตันหาหรือไม่มันเป็นยังไงล่ะ <c oughs> ท่านอาจารย์ปีศาจแห่งตัญหาชำนาญเรื่องการค้นหาความลับในใจผู้คนและสามารถแปลงกายเป็นรูปแบบที่แตกต่างกันได้มากมายหรืออาจจะไม่ใช่ปีศาจตัญหา Thân dạy thuộc nàng lọc khâu là... Ê? Chiều dính lỡ? Sẽ nàng mấy? Phá la chờ vàng, chi xìu. Xịt nón. ก็กังวลว่าอาจารย์จะถูกปีศาจแห่งตันหาหลอกจะเข้าไปดูซักหน่อยพระราชวังจีเซียวจะทิ้งไว้โดยไม่มีใครอยู่ไม่ได้เจ้าเฝ้าอยู่ที่นี่ไว้สักสองสามวันรอข้ากลับมาก็รับสิทธิ์พี่เจ้ามาทำไมและดอกไม้มาจากไหน จาก่วนดอกไม้ด้านนอกข้างห้องอาบน้ำนะ่ะวันหลังอย่าออกไปอีกเดได,ได้ท่านพูดอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละเอ๊ะ ี่เจ้าจะทำอะไรนางเป็นปีศาจแห่งตันหาจริงๆเหรอแปลงกายมาเป็นนางและแทบรอไม่ไหวที่จะทดสอบข้าข้ากำลังยุ่วท่านอยู่ข้าต้องการให้เจ้าสะท้อนถึงโพธิสัตว์ลัทธิเต่าที่ยังขัดแคลนไม่ใช่ว่าให้เจ้าทำเช่นนั้นรีบแต่งตัวซะได้ หน้าแตกดังเพลงตัวแปรอยู่ที่ผู้หญิงคนนั้นจริงๆเลยข้าไม่เชื่อเดิดขาดว่าอนาคตของพ่อปีศาจจะถูกควบคุมโดยบุคคลเชกชื่นนาง ได้รับบาดเจ็บสาหัสและได้รับบาดเจ็บเพราะหงจุนคนหน้าซื่อใจคดคนนั้นอีกแล้วข้าจะไปที่วังจีเซียวและลอกหนังของเขาออกเพื่อทำรองเท้าให้ท่านดาวพระอาทิตย์ืูอเหอไม่จำเป็นต้องตืนต่นโจหนกเลยนะเทพธิดาของขา้า ถึงแม้ว่าคราวนี้ข้าจะได้รับบาดเจ็บแต่ข้าก็ได้ผลดีมาไม่น้อยเต่าผู้ยิ่งใหญ่อายุห้เทียนเยียนอายุ49และหนึ่งในมนุษย์หลบหนีออกมานี่เป็นโอกาสเดียวที่จะทำลายชะตากรรมของกฎแห่งกรรมข้าไม่เคยเชื่อเรื่องโชคชะตาและก็มักจะพบกับมักจะพบกับแสงแห่งความหวังอันริบรีอยู่เสมอ นายท่านดวงตาแห่งการแสดงเป็นเทคนิคต้องห้ามดังนั้นฟาบาทโปรดอย่าใช้มันมากเกินไปบัดน,นี้ความลับแห่งสวรรค์อยู่ในความสับสนวุ่นวายฟาบาทสามารถใช้สิ่งนี้เพื่อสั้นสายตาที่อยากรู้อยากเห็นบนเส้นทางแห่งสวรรค์ได้แต่ในท้ายที่สุดสิ่งนี้จะสร้างความเสียหายให้กับพลังพีศารดาวพระอาทิตย์จางซือ ข้ากับพี่ซื้อเหอสามารถช่วยแบ่งเบาความกังวลของฝาบาทได้ฝาบาทเพิ่งพาพวกค้าได้นะะไปคะไม่เป็นไรเพียงแค่ตระหนักถึงข้อบกพร่องและจากนี้ไปก็จับตาดูนางเอาไว้ให้ดีก็พอแล้วเราจะค้นพบจุดอ่อนของหงจุนได้อย่างแน่นอนอ่ะตอนนั้นที่เขาบุกลุกสารปีศาจ เขาก็พังทลายประตูตรงเทียนของข้าเลือดของเผ่าปีศาจเปียกโชคน้องแม่น้ำหงจุนไม่มีทีท่าจะแสดงความเมตตาใดๆไม่แต่น้อยเช่องมีความสง่างามและคู่ควรกับการเป็นอวตารของวิถีแห่งสวรรค์ที่โหดเหี้ยมได้ไความปราณีจริงๆแต่ตอนนี้เหมือนเมื่อก่อนนั้นเสียที่ไหนละ่ะปกป้องมนุษย์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่เป็นเหมือนมแมลงได้อย่างระมัดระดาวางัง และแม้กระทั่งดูแลเลี้ยงดูนางอย่างดีเหลือล้นนักบุญหงจุนวังจีเซียวกับเผปีศาสตร์ไม่เคยมีความขัดแยงด้งใดๆต่อกันเหตุใดท่านนักบุญถึงนิค่าเผปีศาสตร์ของข้าหากเผปีศาสตร์ทำให้ท่านนักบุญขุนเคืองใจในทางใดทางหนึ่งหลดกล่าวอย่างชัดเจน เจ้าทำให้นางตายข้าต้องการให้เจ้าตายสถานเดียวข้าจำได้แล้วว่ามนุษย์ธรรมดาคนนั้นลักษณะคล้ายใคร,ใครนั่นก็คือคนรักตัวน้อยของหงจุนตอนนั้นหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวงังและข้าคิดว่านักบุญจะเลือกตายไปพร้อมกับความรักของเขา แต่ไม่คิดเลยว่าอีกไม่กี่ปีต่อมาเขาก็หาคนใหม่มาเป็นตัวแทนซะแล้วความรักอันลึกซึ้งของนักบุญก็งั้นๆนี่ชางซีชางเหอใช้ดวงตาอีกาสามขาและเซมซูจับตามองมนุษย์ธรรมดาคนนั้นทั้งกลางวันและกลางคืนเพคะฝ่าบาท เซียมซูหรือกิมเซียมซูหรือจินฉานเป็นกบหรือ,อคังคกทองในเทพปรกระนาจีนข้าไม่สามารถเข้าแซ็กแซงวางจีเซียวได้แต่ตราบใดที่ยังอยู่บนพื้นก็หนีไม่พ้นแน่ <c oughs> <c oughs> จับตามองทั้งกลางวันและกลางคืนได้รับการคุ้มกันอย่างเน่นหนาะสายตาเซียมซู ท่านได้แค่แอบมองไปที่ประตูเท่านั้นถ้าเงั้นก็เฝ้ามันไว้ให้ดีหากมีใครเข้าออกให้ได้งานฆ่าทันทีพี่คะเมื่อกี้ฉันตาฝาดหรอกลอบนพระจันทร์จะมีคังคกได้ยังไง ว่าแต่โลกยุคก่อนประวัติศาสตร์นี้ก็แปลกประหลาดจริงๆนะไแม้แต่ดวงจันทร์ก็ยังไม่มีแสงสว่า,างปีศาจงูข้าต้องการให้เจ้าช่วยฝึกตนไม่ต้องการมังกรสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ไม่ต้องการมังกรสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ ดูเหมือนว่านักบุญจะไม่ได้โลภร่างกายของฉันไม่อยากได้ร่างกายฉันแล้วต้องการอะไรจากฉันกันละ่ะเขาเป็นนักบุญผู้ควบคุมสวรรค์และโลกในตำนานยุคโบราณไม่มีสิ่งใดในสวรรค์หรือในโลกที่เขาจะครอบครองไม่ได้เอ๊ะหรือว่าในตัวฉันมีสิ่งของอะไรอยู่ มันเป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากที่จะได้รับการปฏิบัติอย่างอ่อนโยนจากนักบุญยุคก,ก่อนประวัติศาสตร์อย่างนั้นลหละงานประมูลเริ่มนะบัดนี้เชิญเสนอราคาทํา <c oughs> ทำไมฉันถึงได้มีอารมณ์ดุเด่นขนาดนี้คล้ายกับว่ามีเสียงหนึ่งคอยบอกฉันฉันไม่จำเป็นต้องประมูลมัน ออกแล้วดอกไม้นั่นมันก็คืออีเจ้าดอกไม้เธอพาฉันมาที่นี่แล้ว ณจุดนี้สิ่งที่ฉันทำได้ก็คือเดินทีละก้าวและมองไปทีละขั้นเท่านั้นไม่ว่าอีกฝ่ายจะเป็นนักบุญแต่ก็ใช่ว่าฉันจะใช้่อคำพูดทั้งหมดของเขาได้ที่นี่มันคือโลกแห่งความแปลกใหม่ล้นๆนสิ่งเดียวที่พึ่งได้ก็คือพึ่งตัวเอง ใครอีกแล้วเนี่ยสีหน้าของเขาให้ความรู้สึกเหมือนว่าฉันเป็นหนี้เขาและยังไม่ได้จ่ายคืนมันต้องเป็นเพราะฉันเปิดไม่ถูกหลักแน่ๆเปิดมาอีกรอบอืนี่มันไม่ใช่ความฝันแล้วนายคนนี้เป็นใครล่ะเข้าใกล้เพื่อรตวจสอบฮึ ของปลอมนี่ฉันก็ไม่ได้อยากจะมาสถานที่ปีศาจแบบนี้หรอกนะนายมีสิทธิ์อะไรมาว่าฉันไม่ทราบแม่มดอย่าคิดว่าแปลงกายเป็นแบบนี้แล้วข้าก็จะไม่ทำอะไรเจ้านะเจ้ามาทำไมละ่ะอ๊ม คำนับท่านอาจารย์สิทธิ์มีความกังวลถึงด้านความปลอดภัยในแดนล่างนี้จึงรีบมาโดยไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้าตอนนี้เจ้าอยู่ที่นี่แล้วใครที่ได้รับความไว้วางใจให้ดูแลพระราชวังจีเซียวแตท่านอาจารย์ข้าให้สิทธิ์น้องธงเทียนอยู่ที่วังเพื่อป้องกันไม่ให้ปีศาจก่อปัญหาหากเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้นสิทธิ์น้องชายจะติดต่อมาผ่านกระจกน้ำ ผู้นำนิกายทงเทียนคือสิทธ์น้องของเจ้าเพราะฉะนั้นเจ้าก็คือเวียนสีเทียนจุนเทพองค์แรกแห่งเทพทั้งปวงล่ะเทียนจุนอะไรกันพูดจาเหลวไหลเน้อเจ้าอย่ามาใช้ใบหน้า <off>. นี геро, ้แกล้งโง่ให้มากนักสักวันข้าจะฉีกหน้ากากจอมปลอมของเจ้าออกซะนางไม่มด